สวัสดีน้องๆเอ่อ เข้าใจว่า session นี้เป็น สถาปัตย์ภายในใช่ไหมคะ โอเคเยี่ยมเลยเพราะว่า จะต้องร่วมมือกันนะคะสถาปัตย์กับสถาปัตย์ภายในโอเควันนี้เนี่ยอาจารย์จะมาแชร์อย่างที่ เมื่อกี้จะโหน่งเกริ่นแล้วก็พี่ฮ่องเต้เกริ่นไปเนาะในมุมมองของการทำประกวดอันนี้ก็จริงๆแล้วเป็น งานประกวดที่เมื่อกี้พี่ฮ่องเต้แชร์คือ Solar Decathlon Europe อาจารย์ทำมาปีที่แล้วคือปี สองพันสิบเก้า นะคะ ไปสร้างบ้านที่เมืองไทยแล้วก็ยกไปที่ฮังการีก็ไปสร้างจริงภายในเวลา สิบห้า วันแล้วก็มีการวัด บ้านประหยัดพลังงานอันนี้ก็ก็จะต้อง อันนี้คือคือที่เราไปสร้างเนาะบ้านจะอยู่ตรงนี้เกือบเกือบอันนี้ทุกบ้านเนี่ยจะต้องใช้โซลาร์เซลล์เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีการวัด ถ้าบอกว่าเคลมว่าประหยัดพลังงานเนี่ยมันต้องวัดได้แล้วก็ประหยัดได้จริงใช้พลังงานเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ก็เลยคิดว่าจะมาแชร์จากมุมนี้คราวนี้เมื่อกี้เนี้ยอาจารย์ลืมพูดประเด็นสำคัญอันนี้คิดว่าต้องพูดก่อนเพื่อเป็นประโยชน์กับน้องๆทุกคนที่จะส่งประกวดเวลาเราจะทำประกวดเนี่ย สำคัญที่สุดคือไม่ใช่ว่ามาถึงปุ๊บเราอ่ะบ้านประหยัดพลังงานใช่ไหมเอาไหนลองไปเปิด Pinterest ซิหรือ ArchDaily ว่าอ่ะเป็นไงบ้านประหยัดพลังงานไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างนั้นเลยเพราะว่ามันคนละเรื่องนะคะเราต้องเริ่มจาก ตั้งคำถามก่อน ใช่ไหมบริบทเราเป็นยังไง Start with Why อันนี้เป็นชื่อหนังสืออาจารย์คิดว่าเป็นหนังสือที่ที่ดีมากก่อนเราจะทำไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามอ่ะนะมันมีเป็นแปลเป็นภาษาไทยชื่อว่า ทำไมต้องเริ่มด้วยทำไม เออนะลองลองไปอ่านดูสนุกดีนะจริงๆการตั้งคำถามที่ดีเนี่ยมันคือการตั้ง กรอบในการทำงานให้กับเราเนาะเพราะว่าไม่ใช่อยู่ดีเออเราแล้วเขาตัดสินที่อะไรล่ะเราอาจจะต้องเข้าไปศึกษาในเว็บไซต์ของเอ่อการประกวดก่อนไหมว่าเกณฑ์การตัดสินเขาจะดูที่อะไรบ้างเนาะถ้าเราอยากจะทำแล้วได้รางวัล โอเคอันนี้เป็นบ้านที่ ที่บางมดส่งนะคะคือจริงๆเราทำกันทั้งมหาวิทยาลัยเลยก็มีทั้งคณะสถาปัตย์มี interior มี วิศวะโยธาเครื่องกลไฟฟ้าสิ่งแวดล้อมต่างๆมารวมกันทำบ้านหลังนี้นะชื่อภาษาไทยชื่อบ้านรังนกนะชื่อภาษาอังกฤษชื่อ Resilient Nest ก็ใช้นักศึกษา ทั้งทีมประมาณห้าสิบคนเราก็ไป เนี่ยไปสร้างกันห้าสิบคนภายในเวลา สิบห้าวันแล้วก็อยู่ต่อแข่งกันวัดอุณหภูมิวัด ซี โอ ทู อะไรต่างๆอีกประมาณสิบห้าวันทั้งหมดใช้เวลาไปประมาณหนึ่งเดือนนะใช้ตังไปประมาณ สิบห้าล้านบาทเนาะแล้วก็ได้รางวัลกลับมา สี่รางวัลนะอันนี้ถ้าถ้าอยากทราบรายละเอียดว่ามันเกี่ยวกับอะไรเนี่ย อันนี้อาจารย์ได้ไปบรรยายที่เกษตรนะคะก็อยากจะให้ย้อนกลับเข้าไปที่เว็บไซต์แล้วก็ไปย้อนดูจะได้เข้าใจที่มาที่ไปเพราะว่าเดี๋ยววันนี้จะแชร์เรื่องอื่นนะเพราะว่าวันนี้ประเด็นที่ต้องการมาพูดก็คือต้องการให้เปิดมุมมองเรื่องการตั้งโจทย์นะเมื่อเช้าอาจารย์บรรยายเป็นบ้านของ มหาลัยเป็นนักศึกษาจาก ที ยู Delft จากประเทศเนเธอร์แลนด์นะเขาบอกว่าให้ออกแบบบ้านจากพลังงานแต่เอ๊ะ ออกมาเอ๊ะหน้าตาก็ไม่ไม่เป็นบ้านนี่เออทำไมมันเป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ยก็ลองไปฟังดูว่าเราเออทำไมเขา ไปเอา office building มาทำเป็นบ้านมันด้วยอะไรเนาะอย่างค่ะโอเคทีนี้ กลับมาดูบริบทเร็วๆนะคะอันนี้อาจจะไม่พูดละเอียดมากเพราะเดี๋ยวมันจะซ้ำกับตอนเช้านะอันนี้เป็นบริบทที่ทุกคนทราบกันดี climate change การที่เราจะต้องเลิกใช้ fossil energy ไปพึ่งพาพลังงานสะอาดพลังงานหมุนเวียนมากขึ้น อะไรต่างๆนะคะแล้วก็นี้ prediction ว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเลยเลยเนี่ยโลกจะร้อนขึ้นสี่องศาภายในปี สองพันหนึ่งร้อย นะมันก็จะเกิดหายนะอะไรต่างๆมากมายโอเค อันนี้เป็นประเด็นสำคัญนิดนึงคือ ในบริบทของยุโรป เขาตื่นตัว กว่าเรามากๆนะทางยุโรปเนี่ยเขาจะมีอันนี้เป็น ข้อตกลงกันของสหภาพยุโรปหรือ อี ยู ก็คือ Energy Roadmap สองพันห้าสิบ นะคะเขาต้องการที่จะบรรลุภาวะสมดุลทางคาร์บอนก็คือ ลดการใช้ fossil energy ต่างๆเนี่ยให้ให้มันเป็นศูนย์ ภายในปี สองพันห้าสิบ นะคะอันนี้เป็นบริบทสำคัญที่ทำให้ ไม่ว่าจะอุตสาหกรรมเทคโนโลยีต่างๆมันถูกพัฒนาไปทางนั้นหมดนะคะอันที่สองก็คือประเทศจีน เนาะอันนี้เพิ่งประกาศในปี ปีที่แล้วนี่เองประมาณปลายปี นะอันนี้ปี สองพันห้าสิบ เป็น carbon neutral ประเทศจีนปี สองพันหกสิบ ทั้งๆที่ประเทศจีนตอนนี้ภาวะการไอ้พวก green อะไรเขาก็ไม่ได้ดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างตั้งเป้าค่อนข้างสูงนะภายในปี สองพันหกสิบ เขาก็จะเป็น carbon neutral อันนี้มัน ทำให้ยุโรปเนี่ยเกิด อะไรต่างๆแบบ การรณรงค์ต่างๆมากมายมีการสนับสนุนจากรัฐบาลต่างๆเช่นอันนี้ก็ อันนี้เป็นบ้านปกติเนี่ยแหละเนาะเวลาเราคิดถึงเรื่องการประหยัดพลังงานเนี่ยเหมือน รถยนต์ใช่ไหมเราบอกว่าโอเคมันจะต้องเลิกปล่อยคาร์บอนแต่ว่าทุกคนเรามีรถอยู่อ่ะมันไม่สามารถที่จะแบบ วันหนึ่งเราก็ไปซื้อรถไฟฟ้ามาเลยแล้วรถเก่าจะทำยังไงใช่ไหมอันนี้ก็เช่นเดียวกัน บ้านเนี่ยก็ เขาก็มีความจำเป็นที่จะต้องทำการปรับปรุงเนาะให้ให้บ้านเก่าเนี่ยมันสามารถใช้พลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นก็จะมีพวก solar rooftop program ที่ รัฐบาลเขาให้การสนับสนุนกับประชาชนเนาะอันนี้อาจารย์ พูดไปเร็วๆอันนี้ก็จะเป็นในบริบทของไทยก็ของไทยเราก็มีเหมือนกันเราก็ตั้งเป้านะจากปีสองห้าหกสี่ถึงปีสองห้าเจ็ดสามก็คือเริ่มตั้งแต่ ปีหน้าเนอะภายในสิบปีก็ตั้งเป้าว่าจะลด การใช้ลดคาร์บอนการปล่อยคาร์บอนประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเราก็ต้องเคลื่อนไหวตามโลกเขาเหมือนกันในบริบทของประเทศอ่ะอันนี้สำคัญเนาะ มาดูเรื่อง การใช้พลังงานนะในประเทศเราเนี่ย พลังงานที่ใช้ทั้งหมด ประเทศเราก็ยังเศรษฐกิจส่วนใหญ่ของเรายังขึ้นอยู่กับอุตสาหกรรมเรายังไม่ได้เป็นเป็น service เป็น ไฮเทค high technology นะเพราะฉะนั้นเนี่ย พลังงานส่วนมากเราอุตสาหกรรมเนี่ยเป็นกลุ่มที่ใช้พลังมากพลังงานมากที่สุดก็ใช้ถึงเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะส่วนที่อยู่อาศัยก็เป็นอันดับที่สามประมาณ สิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของการใช้พลังงานทั้งหมดของประเทศนะคะคราวนี้สิ่งสำคัญที่เราต้องทราบเนี่ยคือตรงนี้ เนาะภายในอาคารล่ะ ใช่ไหมถ้าเราบอกว่าเราจะประหยัดพลังงาน ตรงไหนอ่ะตอนนี้เราใช้เยอะตรงไหนเนาะตอนนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราใช้เรื่องของการปรับอากาศ เนาะเพราะว่าประเทศเราเป็นประเทศร้อนเพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญเลยเพราะฉะนั้นถ้าน้องๆอยากจะ ออกแบบบ้านประหยัดพลังงานเนี่ยเราบอกว่าโอเคใช้หลอดประหยัดไฟอะไรเงี้ยมันมันได้นิดเดียวเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำยังไงให้บ้านเรา อยู่สบายโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาเครื่องปรับอากาศ นะเดี๋ยวเดี๋ยวพอพี่แก้ว วิทยากรคนต่อไปพูดเนี่ยเราจะเห็นเทคนิคต่างๆมากมายที่เราสามารถนำมาใช้ได้เลยหรือแม้กระทั่ง ภูมิปัญญาท้องถิ่นเรือนไทยอีสานอะไรต่างๆเมื่อกี้อาจารย์ นั่งรถผ่านเข้ามาอาจารย์ก็เห็นมีเรือนไทยแบบพื้นถิ่นตั้งอยู่ก็น่าสนใจมาก นะโอเคอันนี้อาจารย์วันนี้เนี่ยเนื่องจากตอนเช้าเนี่ย อาจารย์ได้แชร์ไป ของโครงการหนึ่งเป็น ทีมจาก ที่เข้าร่วมในการแข่งขันที่ฮังการีนะ จากทีมเนเธอร์แลนด์นะคะเดี๋ยวเดี๋ยว session นี้อาจารย์จะแชร์อีกโครงการหนึ่งเป็นเป็นจากของทีมฝรั่งเศส เดี๋ยวขอข้ามทีมเนเธอร์แลนด์ไปอ่ะอีกนิดนึงก่อนค่ะ <laughs> จะจะอธิบายให้ฟังเกี่ยวกับการแข่งขันครั้งเนี้ยไอ Solar Decathlon อันเนี้ยมันจริงๆอาจารย์คิดว่ามันเป็นเอ่อเรียกว่าอะไรกุศโลบายที่น่าสนใจมากของกระทรวงพลังงานในประเทศอเมริกา เพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาเราสอนเนี้ยเราลองนึกนึกสภาพพวกเราเวลาเรานั่งเรียนวิชาไม่รู้ interior ต้องเรียน ไอ เอ็น เทค ไหมคะ N เอ่อ Environmental Technology เทคโนโลยีสภาพแวดล้อม ต้องเรียนไหมคะพวกผนังความร้อน passive active อะไรพวกเนี้ยอ่ะเวลาเรานั่งเรียนก็น่าค่อนข้างน่าเบื่อแล้วก็เราก็สัมผัสอะไรไม่ค่อยได้หรอกนะอันเนี้ยก็คือจริงตั้งเป้าไว้คือกลุ่มเป้าหมายเขาก็คือนักเรียนเนี่ยแหละนักศึกษาในมหาวิทยาลัยทีนี้ทำไงล่ะเขาก็อ๋อนั่งเรียนในห้องเรียนก็ไม่เก็ตอ่ะเหมือนเดี๋ยวพี่แก้วจะเล่าประสบการณ์ให้ฟังว่าเออตอนจบไปแล้วออกแบบแล้วโอ้โหปรากฏบ้านมันร้อนเราไม่เคยสร้างมาก่อนใช่ไหมคราวนี้อันนี้เขาก็คือให้ออกแบบแล้วสร้างเลยให้ตังสร้างเลย แล้วก็วัดอุณหภูมิเลยนักศึกษาก็จะได้เรียนรู้จาก การสร้างอันนี้อันนี้พูดไปแล้วตอนเช้านะคะขอผ่านไปเร็วๆ อันนี้เป็นที่เอา Office Building มาคอนมาใส่เป็นที่อยู่อาศัยอ่ะอันนี้เป็น งานของทีมฝรั่งเศสทีมนี้ได้ที่หนึ่งโดยภาพรวมของการแข่งขันทั้งหมด Decathlon นี่คือมันมีเกณฑ์ในการวัดสิบอย่างวัดทั้งการใช้พลังงานอยู่สบายไหม อุณหภูมิเป็นไงประหยัดพลังงานไหม Energy ผลิตได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยสิบเยอะมาก Innovation อะไรต่างๆเนี่ยทีมนี้ภาพรวมได้ที่หนึ่ง แล้วมันคืออะไรหน้าตา แปลกประหลาดจริงๆแล้วมันก็ ไม่มีอะไรมาก <laughs> จริงๆคือบ้านโจทย์เขาคือ การเอาบ้านที่มีอยู่หน้าตาประมาณอย่างเงี้ยเป็นบ้าน ที่มีคล้ายๆกับทาวน์เฮาส์บ้านเราในยุโรปนะซึ่ง เป็นบ้านที่ ที่เขาเลือกมาเนี่ยอยู่ในทางตอนเหนือ ของประเทศฝรั่งเศสมันจะเป็นพื้นที่ที่เป็นอุตสาหกรรมสมัยก่อนจริงๆบ้านนี้ เกิดขึ้นมากไอ้ลักษณะบ้านพวกนี้เกิดขึ้นมากในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เนาะซึ่งช่วงนั้นมันยังเป็นอุตสาหกรรมก็เมืองเมืองนี้จะโทษค่ะ คือเมืองเขาก็มีคนเข้าไปทำงานในอุตสาหกรรมก็มีคนเข้ามาอยู่เยอะแล้วก็ต้องการที่อยู่อาศัยเนาะเขาก็ ต้องสร้างบ้านอย่างรวดเร็วในลักษณะของบ้านที่มันเป็นแมสนะคะ แล้วก็บ้านพวกนี้มีจำนวนมากเลย ในยุโรปจริงๆมันคล้ายๆกันหมดจริงๆอย่างที่อาจารย์บอกก็คือมันคล้ายๆกับทาวน์เฮาส์เมืองไทย นะมันก็จะมีอยู่ทั้งใน เดนมาร์กในโคเปนเฮเกนในรอตเตอร์ดัมในฝรั่งเศส เนี่ยหลายๆประเทศนะมันจะคล้ายๆกัน เขาก็เลยหยิบเอาโจทย์นี้มาเพราะว่าเพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเขาหยิบเอาโจทย์นี้มาแล้วเขาแก้ปัญหาได้ เป็นไงคะ มันเกิดผลกระทบที่เขาสามารถประหยัดพลังงานได้จำนวนมากเขาก็เลยหยิบเอาโจทย์นี้มาอันนี้คือตัวลักษณะของ บ้าน ที่ที่มีอยู่จริงๆก็คือบ้าน ก่อด้วยอิฐสมัยก่อนหนึ่งเก้าสามศูนย์เทคโนโลยีมันก็ไม่มีอะไรมากก็จะเป็นบ้านฝรั่งก็จะเป็นอิฐหนาๆเพราะว่าอากาศเขาเป็นไงคะหนาวใช่ไหมไม่เหมือนบ้านเราเนาะก็เป็นบ้านสองชั้นแต่ว่าเขาจะมีชั้นใต้ดินแล้วก็จะมีห้องใต้หลังคาด้วย โอเคคราวนี้ อันนี้ก็จะดูรูปตัดของบ้านจริงๆ คล้ายๆแต่เขาจะบ้านเขาจะค่อนข้างสั้นสั้นมากเลยมีประมาณสองสแปนเสาตรงนี้บางทีก็จะเป็นต่อเติม จริงมีแค่นี้เนาะปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ เขาก็วิเคราะห์มาก่อนว่าเอ้ยปัญหาของไอ้ไอ้บ้านเดิมที่มีอยู่มีอะไรบ้าง อันที่หนึ่งก็คืออยู่อาศัยไม่พอชีวิต ไลฟ์สไตล์เขาวิถีชีวิตเปลี่ยนไปเนาะเพราะฉะนั้นก็ก็อยู่ไม่สบายมันก็ต้องมีการต่อเติมนะแล้วก็อันนี้ก็เป็น อันนี้ก็ ตึกแถวบ้านเราก็มีเนาะ คือข้างใน interior เป็นไงคะตึกแถว ใครเคยอยู่ตึกแถวบ้าง มืด เนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีแค่สองด้านด้านหน้ากับด้านหลังที่จะมีหน้าต่างได้บางทีไปกั้นห้องเยอะแยะด้านในอีกเพราะฉะนั้นมันไม่เกิด ที่เราเรียนมาใช่ไหมถ้าระบายได้ดีที่สุดคือ cross ventilation นะแล้วมันก็มืดด้วยไม่มี daylight อ่าแล้วก็เนี่ยก็ อยู่ไม่พอแล้วก็มันก็หลายสิบปีละเนาะมันก็เกิดการเสื่อมโทรมผุพังอะไรต่างๆอันนี้ก็จะเป็น ก่อนที่เขาจะไป เสนอ solution หรือเสนอวิธีแก้ปัญหาเนี่ยเขาก็ไปสำรวจก่อนว่าเออมันมันไม่ดียังไงอ่ะเขากำลังจะจะหาวิธีเสนอวิธีแก้ จริงๆแล้วปัจจุบันสมัยเมื่อก่อนเลยเนี่ยก่อนหนึ่งเก้าสามศูนย์เนี่ยเขาก็บอกว่า ในบ้านหนึ่งจริงๆอันนี้คล้ายๆกับพอดีโจทย์ปีนี้ของบางมดทำตึกแถว มันคล้ายกันเลยคือปัจจุบันเนี่ยหนึ่งครอบครัวจะครอบครองหนึ่งตึกแถวแต่สมัยก่อนนะไม่ใช่ก็คือ อย่างแถวตลาดน้อยที่อาจารย์ทำอยู่เนี่ยก็คือชั้นล่างหนึ่งครอบครัวชั้นบนหนึ่งครอบครัวแล้วใช้บันได บันไดจะอยู่ด้านหลังแล้วก็ครอบครัวที่สองก็ขึ้นขึ้นบันไดไปแล้วมันตัดขาดจากกัน นะคะ โอเค แล้วก็จริงๆการประกวดครั้งนี้เขา ก็ไม่ได้จะดูเรื่องบ้านอย่างเดียวเขาจะให้ดู เป็นพื้นที่กว้างหน่อยเป็น community ด้วยแล้วก็คิดเรื่องของ การลดการใช้รถยนต์อะไรอย่างอันนี้ก็จะเป็นผังที่ทางทีมเขานำเสนออันนี้จะเป็น floor plan นะคะ floor plan ของ ของทีมฝรั่งเศส จริงๆตัวบ้านเนี่ยมันมีแค่นี้เดิม สิ่งที่เขาต่อเติมก็คือพื้นที่ตรงนี้ มันคือจริงๆแล้วมันคือ buffer zone ง่ายๆนะแต่เขาก็ใช้เป็นที่นั่งเล่นเดี๋ยวอาจารย์จะขออนุญาตย้อนกลับไปนิดนึง อ่ะเราจะเห็นตรงนี้ ไอ้ buffer buffer zone ตรงนี้ซึ่งมันเป็นกระจกมาครอบ ครอบผนังที่เป็นอิฐตัวเนี้ย อ่าแล้วเขาก็มีการใช้ ตัวนี้ซึ่งเราดูไกลๆอาจจะดูไม่ค่อยออกเมืองไทยก็มีน้อยเอ่อเขาเรียกว่า thermal collector นะมันก็เป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งถ้าเราต้อง imagine ว่าอันเนี้ย เราอาจจะนึกไม่ออกเลยเพราะบ้านเรามันร้อนมาก ใช่ไหมแต่ว่าในยุโรปเนี่ยเขาหนาวมากเพราะฉะนั้นเนี่ยความร้อนเนี่ยคือเป็นสิ่งที่เขาต้องการอย่างยิ่งนะแล้วความร้อนฟรีๆมันก็คือได้จากพลังงานแสงอาทิตย์เพราะฉะนั้น thermal collector เนี่ยมันจะเป็นหลอดแก้วและข้างในมันก็จะมีท่อทองแดงอยู่ข้างในเพื่ออะไร เดาออกไหม คือจริงๆก็คือแค่ collect ของฟรีอะพลังงานแสงอาทิตย์แล้วเอามาทำความร้อนให้กับน้ำเนาะ อันนี้ก็จริงๆเป็นเทคนิคที่ดีมากเนาะคือคือถ้าเราบอกว่าเราต้องการประหยัดการใช้พลังงานนะหนึ่งคือลดการใช้พลังงานภายในบ้านทำไงให้ มีการระบายถ้าถ้าสำหรับเมืองไทยอันนี้เทคนิคที่อาจารย์โชว์ให้ดูเนี่ยน้องๆอาจจะ ไม่สามารถนำมาใช้ในการประกวดนะเพราะมันบริบทมันเป็นเมืองหนาวเนาะ buffer zone เนี่ยเราอาจจะไม่ได้ต้องการ เนาะอันนี้จะเป็น buffer zone เพื่อกันอากาศหนาวไม่ให้เข้าไปในบ้านได้โดยตรง แล้วก็จะมีอันนี้คือ thermal collector แล้วก็มีเป็น แผง พี วี โอเคอันนี้ก็จะเป็น floor plan กับการก่อสร้าง เดี๋ยวจะไปเร็วๆนิดนึงอันนี้เขาก็จะวิเคราะห์เรื่อง เอ่อ คือเวลาเราต้องการอุ่นบ้านทำให้บ้านมันมีภาวะน่าสบาย เราต้องรู้ก่อนว่าภาวะน่าสบาย ที่เราอยู่แล้วเรารู้สึกไม่ร้อนนี่มันประมาณเท่าไหร่ พอทราบไหม อุณหภูมิเฉลี่ยอันนี้ต้องทราบนะอุณหภูมิเฉลี่ยของเมืองไทยเนี่ยมันประมาณเท่าไหร่กลางคืนเท่าไหร่กลางวันเท่าไหร่แล้วถ้าจะต้องสบายเนี่ยมันควรจะต้องประมาณเท่าไหร่ นะคราวนี้ถ้าถ้าเราต้องการให้บ้านมัน ประหยัดพลังงานเวลาเรา ฮีทบ้านแล้วเราเปิดฮีเตอร์อย่างอันนี้คือเพิ่งเปิดฮีเตอร์พอเปิดฮีเตอร์แล้วทำไงล่ะถ้ามันรั่วออกไปแปลว่าอะไรเราก็ใส่พลังงานเข้าไป เรื่อยๆ ใช่ไหมพลังงานมันก็รั่วออกไปเรื่อยๆบ้านมันก็เอ๊ะทำไมไม่อุ่นสักทีเพราะฉะนั้นไอ้ไดแกรมตัวเนี้ยมันก็คือเขาก็พยายามวิเคราะห์ว่าโอเคบ้านปัจจุบันเอ่อบ้านที่มีปัญหาเนี่ยมันมีการรั่ว ของพลังงานออกไปทางไหนมากทางไหนบ้างและ กี่เปอร์เซ็นต์เป็นจำนวนเท่าไหร่เขาก็พบว่าตัวหลังคาเนี่ยแหละตัวรั่วเยอะสุดก็คือเกือบ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะเช่นเดียวกันสมมติถ้าเป็นกลับมาเป็นบริบทของประเทศเรา เรากลัวอะไรคะความร้อนใช่ไหมอ่าเรากลัวความร้อนเราก็ต้องดูว่าความร้อนเนี่ย มันเข้ามาทางไหนเยอะ ด้านไหนเยอะถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องไปป้องกันตรงนั้นด้วยอะไรก็แล้วแต่อาจจะเป็นการใช้ ใส่ฉนวนการสร้าง shading เพิ่มให้หลังคาอะไรก็แล้วแต่นะอันนี้คือคือเป็นตัวอย่างแต่ว่าเราอาจจะไม่สามารถดูอันนี้แล้วไปใช้ได้โดยตรงเพราะอย่างที่อาจารย์บอกคือบริบทมัน คนละเรื่องเลยของเขาหนาวมากของเราร้อนเนาะ โอเคนี่จะเป็นเรื่องของการใช้พลังงานโอเคอันนี้มันเอ่อเนื่องจากมันเป็นการรีโนเวทบ้านเก่ามันก็จะมีเรื่องว่าอ้าวเราจะทำบ้านประหยัดพลังงานเทคนิคเรามีอะไรบ้าง เราทำอะไรได้บ้างการระบายอากาศเราจะใช้ cross ventilation การระบายอากาศโดยธรรมชาติแบบ มีช่องเปิดที่ตรงกันหรือจะใช้ stack เดี๋ยวเดี๋ยวดูจากของพี่แก้วเนาะเราจะใช้เทคนิคอะไรบ้างเราจะใช้น้ำไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนอันเนี้ยน่าสนใจมากคือ เขา ใช้เทคนิคเขาเรียกว่า clay pot จริงๆบ้านเขาอ่ะมันเป็นอิฐอยู่แล้ว เนาะ ก็คราวนี้เขาต้องรีโนเวทบ้านเดิมเขาทำไงล่ะ เขาก็กลับไปหา คือ จริงๆอันนี้ก็ง่ายๆเลยเหมือนหม้อดินน่ะนึกถึงแบบน้ำในโถโถดินเนาะ นึกออกไหมไอ้ โถน้ำที่ใส่หม้อดินน่ะ มันเย็นถูกไหมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆการทำบ้านในเมืองไทยให้อยู่สบายเนี่ย จริงๆมันมันน่าจะง่ายกว่านี้เยอะเลยมันดูไม่น่าสิ้นเปลืองเท่านี้ โอเคอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมเดี๋ยวขอไปไวๆอ่ะคราวนี้จะเล่านิดนึงถึงเพราะเวลาจะเหลือไม่ค่อยเยอะ เอ่อโปรเจกต์ที่ตอนนี้ทางบางมดกำลังทำอยู่นะคะอันนี้เป็นการประกวดครั้งใหม่ที่เราจะไปที่เยอรมัน ก็ทีมทั้งหมดส่วนใหญ่ก็รอบนี้ ค่อนข้างมีความน่ากลัวกว่ารอบที่แล้ว เพราะว่ามีมีจากยุโรปหลายหลายประเทศเหมือนกัน ก็เหมือนเดิมค่ะ ก็จะเป็น ออกแบบแล้วก็ก่อสร้าง ในที่สุดมันก็จะต้องไปตั้งอยู่แบบนี้นะคะ เเราจะไปแข่งที่เมืองชื่อวอปเพอร์ทัลอยู่อยู่ในทางตอน ใต้ๆของเยอรมัน โอเค คราวนี้จริงๆแล้วเนี่ย เราจะต้องไปแข่งประมาณ เนี่ยค่ะ ใกล้ๆละภายในปีนี้ประมาณ July ประมาณกรกฎาสิงหา คราวนี้ตอนนี้เนื่องจากโควิดก็เลยถูกเลื่อนออกไปเป็นปีหน้า แต่ก็เด็กๆก็กำลังทำกันอยู่ คราวนี้ ไอ้เมื่อกี้ที่อาจารย์พูด Solar Decathlon อะไรเนี่ยมันมันคืออะไรแบบชื่อแปลกประหลาดมากเลย คือจริงๆมันคือการแข่งขันสิบ สิบอย่างเหมือนกับคล้ายๆกับไตรกีฬา มันก็จะแข่งเรื่อง architecture เรื่อง engineering เรื่อง innovation อะไรต่างๆนะ คราวนี้ในการประกวดเนี่ย อันนี้ก็เป็น strategy เหมือนกันว่าเราคงไม่ได้ตั้งเป้าว่าเราจะกวาดทุกรางวัล คราวนี้เรารอบนี้ก็ตั้งเป้าว่าจะกวาดเรื่อง innovation viability แล้วก็เรื่อง sustainability แล้วก็แน่นอนเรื่องของ architecture อันดับแรกเนี่ยเมื่อกี้พูดเรื่อง ประหยัดพลังงานเนาะ มันก็ต้องคิดเรื่อง material ด้วยนะ รอบนี้เราต้องการจะพูดเรื่อง sustainability เรื่องของ circularity เพราะฉะนั้นไม้ยางเนี่ยถ้าน้องๆนึกออกคือประเทศเรามีเยอะมากเลยใช่ไหมเราเป็นผู้ผลิตยาง รายใหญ่ของโลก คราวนี้แต่ยางเนี่ยพอ เขาให้น้ำยางถึงอายุสามสิบปี เป็นไงคะต้องโค่นเขาเนาะแล้วไม้ยางเนี่ย ก็ เอาไปใช้ทำอะไรปัจจุบันเฟอร์นิเจอร์ใช่ไหมเพราะว่าเพราะว่าถ้าเรารู้ไปลึกๆก็เพราะไม้ยางเนี่ยมันมี เฮมิเซลลูโลสมีแป้งเยอะปลวก เชื้อราอะไรก็ชอบเพราะฉะนั้นเราก็พยายามที่จะเอาสิ่งที่เขาโค่นยังไงต้องโค่นทิ้งอ่ะกลับมาใช้ในการก่อสร้างนะด้วยเทคโนโลยีต่างๆที่จะปรับปรุงสภาพของมันไม่ว่าจะเป็นการทำ glue laminate คือเอาไม้มา อัดกาวแล้วให้มันเป็นชิ้นใหญ่แล้วก็อันนี้จะเป็นการเขาเรียกว่า thermal thermal wood ก็คือการอบด้วยความร้อนที่สูงมาก นะคะอันนี้ก็จะเป็น กระบวนการที่เราจะใช้ก็คือเราจะเอาไม้ยางเนี่ยมาอัดแล้วก็ทำเป็นเหมือนคอนกรีต hollow core แต่นี้จะเป็น wood hollow core นะเพราะว่าเราต้องคิดถึงเรื่องการก่อสร้างด้วย นะแล้วก็ รอบนี้เราก็จะพยายามคล้ายๆกับเอา ถ้าจำเป็นต้องใช้พลาสติกอันนี้อันนี้จริงๆก็มีการไป co กับปตท พี ที จี ซี เนาะเราก็เขาก็ทำพวกพลาสติกชีวภาพเอาพวกเยื่อกาแฟกลับมารีไซเคิลอะไรต่างๆคร่าวๆอันนี้น่าสนใจคือพอดีอาจารย์ก็ไปเห็นที่อเมริกามันเอ้ยไม่ใช่ที่นิวซีแลนด์มันมีบริษัทชื่อ Allbirds เอ่อมันเป็นบริษัทที่คือนิวซีแลนด์มีแกะเยอะนะไอ้บริษัทเนี้ยมันก็ขอทุนรัฐบาลบอกว่าเออขนแกะเอาไปทำอะไรดีก็ปรากฏว่าทำออกมาทำเป็นรองเท้าปรากฏว่าโอ้โหขายดิบขายดีนิยมมากคราวนี้เราก็เลยได้ไอเดียเราก็เอ้ยประเทศเราก็มีนะนุ่นเนาะนุ่นเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเราดูรูปเนี้ยอันนี้เป็นภาพไมโครสโคปของเส้นใยนุ่นอ่ามันเป็นยังไงเราเห็นมันกลวงเหมือนหลอดกาแฟเพราะฉะนั้นนุ่นเนี่ยมันมีคุณสมบัติในการเป็นฉนวนที่ดีมากๆเลยไม่ต้องทำเลยเลยแกะออกมาจากฝักแล้วก็ไปยัดเอาไว้อันนี้ก็จะเป็นการ test ที่เด็กๆทำนะอันนี้เราก็ไปวัดพวก thermal profile ของนุ่นแล้วก็อัดเข้าไปด้วย density ต่างๆนะปรากฏว่าเออมันดีมากๆเลยแล้วก็มีประสิทธิภาพแล้วก็ไม่แพงแล้วก็ไม่แล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยเพราะฉะนั้นรอบนี้เราก็จะใช้นุ่นในการทำเป็นฉนวนรอบแล้วเราใช้โฟมไม่ค่อยดีอะไรแล้วก็โจทย์ของเรารอบนี้จะเป็นตลาดน้อยเนาะถ้าน้องๆคุ้นเคยกับตลาดน้อยก็จะคุ้นกับภาพแบบนี้เนาะเป็นชุมชนโบราณแล้วก็มีตึกแถวเก่าแล้วก็มีเซียงกงก็คนก็ชอบไปถ่ายเซลฟี่กันเวลามี Bangkok Design Week อะไรอย่างนี้โอเคคราวนี้มันก็ถ้าเราเคยไปเดินตลาดน้อยมันก็มีเป็นพื้นที่ที่มีเสน่ห์มากนะมีแบบบ้านเก่าสวยๆบ้านจีนมีแขกมีอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็มีอาหารเอ่อไม่รู้อ่ะมีซาลาเปามีก๋วยเตี๋ยวอะไรต่างๆสนุกมากคราวนี้สิ่งที่เราต้องการทำเนี่ยคือเรารู้สึกว่าเออแบบทางทีมเด็กๆเขารู้สึกว่าเออตลาดน้อยเนี่ยมันมันมีเสน่ห์แต่ว่าทำไงล่ะบ้านมันก็โอเคมันไม่มีประสิทธิภาพเรื่องพลังงานมันอยู่ไม่สบายจะทำไงให้มันดีขึ้นนะเพราะฉะนั้นแนวคิดเขาอันนี้คือบอกที่เป็นแนวคิดที่ชัดเจนก็คือเขาต้องการที่จะ preserve ไอ้โครงสร้างของกับ facade ด้านหน้านะรวมทั้งพวก street วิถีต่างๆนะแล้วเขาก็ต้องการไปปรับปรุงด้านหลังนะอันนี้แล้วก็เขาก็พยายามยืม concept ของอะไหล่จากที่เขาไปเจอที่ตลาดน้อยนะอันนี้ก็จะเป็นไดแกรมคร่าวๆก็จะเห็นว่าข้างหน้าก็จะเป็นโครงสร้างเดิมและอันนี้ก็คือจะเป็นอะไหล่ ที่เขาจะ insert เข้าไป ก็จะมีอะไหล่หลายๆแบบอะไหล่ที่เป็น facade เป็นโครงสร้าง โอเคก็อันนี้พัฒนากันอยู่หวังว่าจะ เริ่มก่อสร้างประมาณสัก พฤษภา ปีนี้แล้วก็ ปีหน้าเราก็จะยกไปที่เยอรมันนะคะ ก็ รอบนี้ทางบางมดได้ได้ร่วมมือกับ เกษตรแล้วก็อาสมศิลป์นะคะก็จริงๆถ้า มีโอกาสถ้ามีแข่งขันอีกก็อยากจะชวนมหาสารคามด้วย น้องๆจะได้ไปดู เพื่อนๆที่อื่นแล้วจริงๆอาจารย์ว่าแข่งขันอันนี้มันมันดีเหมือนเหมือนกับไอ้ประกวดคราวนี้เพราะเราจะได้รู้จักเพื่อนๆต่างมหาลัยด้วยเนาะเป็น network ต่อไปในอนาคตโอเคค่ะก็ประมาณนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ